สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนครับพ้อกับบ่าวท้าวฮักนะ Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมามื้อนี้พาพี่น้องมากินคั่วหนูพี่น้องเอามาเบิ่งทางพี่ปึ๊บเอาเครื่องตำเครื่องไว้ก่อนพี่น้องพี่ เครื่องใส่อันตะไคร้ใส่ใบบักกูดใส่ต้นหอมใส่กระเทียมใส่บักพริกนำเอาคั่วเครื่องก่อนพี่น้อง ทางพี่ข้างหม้อไว้คั่วเครื่องจักหน่อยให้หอมๆก่อนพี่น้องโอ้ใส่เตาถ่านกระแตน้อย Channel จัดให้พี่น้องเอาทักทายพี่ทักทายน้องก่อน
สวัสดีค่ะ
อ่ามาพี่น้องมามาเบิ่งวิธีการนำกันจักหน่อยอาจสิโอ้อาจสิวืบวาบวืบวาบแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เออ
คั่วเครื่องซะก่อน
คั่วเครื่องโอ้ให้คั่วเครื่องให้หอมก่อนพี่น้องคั่วเครื่องใส่กระทะนี่แหละมันจั่งแนมเห็นดีคั่วเครื่องให้หอมใส่น้ำจักหน่อยบางคนมันสิใส่น้ำมันตัวพี่น้องใส่น้ำมันแหน่ใส่บางเทื่อบ่ได้ใส่น้ำมันคั่วแห้งว่าซั่นเดี๋ยวเอาหนูลงพี่พี่น้องหนูสองตัวหลายเติบอยู่สองตัวก็ได้สับมันสิไหม้หม้อนะ
โอ้ มันสิให้หม้อ
อืม
อ่ะเดี๋ยวเอาหนูก่อน
อ่าเอาลงไปพี่น้องคั่วใส่กันบาดนี้เปิดเอาฮอดอันเป็นตอนเป็นตอนเด้ตะไคร้ก็ได้ <laughs> ใส่เป็นตอนไปโลดพี่น้องคั่วให้เข้ากันก่อนพี่น้องคั่วให้สุกจักหน่อยบ่ใส่น้ำจักหน่อยได้บ่
อืม
มันคือแห้งแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันคลุกเครื่องก่อน
ให้มันคลุกเครื่องก่อนเรื่องพี่น้องผักผักที่สิใส่ได้นี่ผักด่างขมพี่น้องเนี่ยด่างขมเลยสะเดาดินหรือว่าด่างขมอืม
อืมใส่น้ำล้างครก
ฮะ ใส่น้ำล้างครกเอาใส่เข้าไป <laughs> อ่าโอ้เซาโฟดละบาดนี่คั่วให้มันสุกจักหน่อยฟดบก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 บ่ใส่น้ำหลายเอาส่ำหนึ่งใส่พออุจุจักหน่อยเอาผักลงพี่น้อง
โอ้ใส่อยู่บ่นี่บ่ใส่ดอกเนาะ
บ่ใส่ก็ได้มันน้ำม้วนไว้ซื่อๆผักด่างขมก็เขียวงามขนาดพี่น้องเบิ่ง
มัดใหญ่ โอ้ยมึงเอาหัวอันนี้ลงก่อน
เออเอาหัวนี่ใส่ก่อนหัวผักบัว
หัวผักบัว
พวกเบิดแล้วเพราะว่าเอาไปตำใส่เอาไปตำใส่กับอันนี้แหละ
มึงมึงปรุงก่อนจักหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวชิมมันก่อน
อือเอา
มานี่
ชิมมึง
เพิ่นผู้เพิ่นบ่กินหนูเอ้ยพุ่นล่ะพี่น้องชิมมันก่อนจักหน่อยเป็นจั่งใด จาง
จางบ่
อืมบ่ทันว่าแม่นบ่ทันได้ใส่หยังหรอกนะ
แม่นบ่
ใส่เครื่องนัวพี่น้องบาดนี้
ใส่เครื่องนัวแล้วซั้น
อ่าใส่เครื่องนัวชูรสน้ำปลาเกลืออิหยังก็ว่ากันไป ใส่ปรุงลงไปพี่น้องปรุงตามปรุงตามใจชอบนะ เออบางหันบ่ทันได้ใส่ชูรสเดะ
แม่นบ่
แม่นบ่ทันได้ใส่ชูรสบ่ทันได้ใส่อันนั้น
มันก็เลยขาดนัวนัว
แม่นขาดบ่นัวเลย เดี๋ยวเบิ่งเอา ใบมะกรูดก่อนพี่น้อง นี่เอามาเป็น มาเป็นกลางเลย เอาใส่ลงไป ตำใส่แหน่แล้วล่ะแต่ว่ามันคือทรงสิบ่หอมปานใด บ่บ่แม่นว่าหนูนาแหมหนูไร่ <laughs> เออว่าแต่หนูนาหนูไร่ไร่มันเพิ่นว่า หนูไร่มัน ใส่เครื่องหอมลงไปอีกพี่น้องอื้อใบมะกรูดลงไป
อืม พริกใส่มันจั่งหอม
อ่าปิดใส่มันจั่งหอม
นะคะ กลิ่นหอมเลย
เห็นบ่ ฟดบ๊อกบ๊อกบ๊อกโอ้ยกินพวมร้อนฟ้อนพวมเมาเพิ่นว่า เอา หอมลงไป ผักลงไปก็ได้ ซิมเบิ่งดูบัดนี้
เอาซิม
เอ้าบ่กินบ่หนู
ให้มันได้ที่กินอยู่
กินอยู่
แต่ว่าบ่ทันได้แปรงฟัน
อื้อนัวแล้วนัวแล้ว ใส่อั่น เพราะว่าเราตำมันเกลือใส่นำแล้วเดะอยู่ในอั่น
พอดีแล้วเนาะ
แม่นตอนตอนตำเครื่องมัน
หนูสุกแล้วนี่
สุกแล้วเอ้าเครื่องลงไปพี่น้องบัดนี้
เครื่องลงนี่ โอ้ย ใส่ผักบั่วผักชีก่อน
อืมใส่ผักบัวผักชีก่อนก็ได้ อ่าคนคนคนให้เข้ากันบัดนี้
ผ่านมาหลายแท้ใส่หลายอยู่บ่
ใส่หลายโลด จั่งคักตั่ว
เออ
อืม
มันมักคักคัก
แม่นหอมผักชีใส่กับผักบัว ใส่กับใบมะกรูดบาดนี้ กินตะไคร้เข้าไปพร้อมโอ้ยพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ ยังบ่พอเดะพี่น้องใส่ขมอ่ำลำกับผักดางขมบาดนี้เอ้ย เข้าท่าเอาลงเลยตัวนี้ผักดางขม ใส่
ขมขมบ่หรือพอ
อืมพอพอส่ำนั้นละเออ
อ่อนอ่อนหวา
แม่นอ่อนๆบ่มีเครือบ่มีหยังโลดมีแต่ยอดอ่อนๆมัน พู้น บ่ได้กินโดนแล้วล่ะคั่วหนูก็ได้ ลองเบิ่งดูมันสิเป็นจั่งใด เบ้อ แนมเบิ่ง
อ่า ฟดฟดฟด
เอา ปรุงเลยบาดนี้ จัดแซ่บๆไปพี่น้องไปแซ่บๆนำบ่าวท้าวพี่น้อง มาพี่น้องมาคั่วหนู บ่แม่นหนูนาหนูไร่ เรียบร้อยแล้วมาเด้อพี่น้องเด้อสดร้อนๆนำบ่าวท้าวเอาแจ่วมาจ้ำนำตำพริก ตำพริกสดใส่กับกระเทียมหอมแดง ใส่กับชูรสกับน้ำปลาหน่อยหนึ่งมา อุ้ย <laughs> ใส่กับข้าวร้อนๆพร้อมบาดนี้หัวผักบัวกับ ผักด่างขมหรือว่าสะเดาดินพี่น้องยังเอามาแกล้มมามากินแกล้มอยู่กำลังงาม กำลังงามพอดี ช่วงนี้ มาพี่น้องมาหลังจากเมื่อคืนฝนตกช่วงประมาณตีใดบุนี่ ตกแห้งอยู่ มาเด้อพี่น้องเด้อยุบแซ่บๆนำบ่าวท้าวโอ้ยพู้นนะ บ่ได้กินโดนเลยได้ขัวหนูนี่ อื้อหือ ฮ้อน <laughs> จักหน่อยก็เย็นดอก เอาแบบสับ สับละเอียดเลย อืม ตำพริก ตำพริกสดใส่ จวดดีอยู่ตัวนี้ อืม ใส่ผักด่างขมนี่ ขมอ่ำหล่ำดีขนาดพี่น้อง อืม เริ่มเย็นแล้วบัดนี้ อืม อยู่กับก้อยปลาคักเด้อพี่น้อง อืม ถือกระดูก หำเปาะแปะเปาะแปะจักหน่อยเลย อืม ตัวมึงหัวบัว <laughs> อืม อืม อืมมันเข้าตา อืมอืม อยากกินน้ำแล้วบัดนี้ <laughs> อืม อืม ใส่เป็นใบแบบนี้นำ มันต้องหอมตัว หอมใบบักกูด อืม อืมขออนุญาตมือยุบเลยพี่น้อง เพิ่นว่า เมนูกับแกล้มก็คักเพิ่นว่าเด้ <laughs> แกล้มหยังก็ แกล้มสรท แต่กี้เห็นแต่ทางอื่นพี่น้องเพิ่น มาหาอั่นใส่บ่วง มาเป็น เขาเอิ้นหยังก็ นั่งอั่นรถแต๊กมาส่งเล้งเต็มส่งเล้งรถเลยเป็นสิบพู้น เขาเจ้ามานอนคืน โอ้ คักพี่น้อง แซ่บคักอยู่ <laughs> โดนๆกินเทื่อหนึ่ง คือเป็นมืดๆวะ <laughs> คือฟ้าบังจักหน่อย อืม ล่าสุดคั่วหนูนี่มัน บ่าวท้าวกินอยู่ น่าให้กินกับหลาน กินกับภูมิ อืม เอาผัก ยุบออมผัก อื้อหือ ยำกระดูกมัน อืม เนี่ยเพิ่นว่าของแซ่บ ของแซ่บอยู่กับผู้มัก ขอโทษขออภัยพี่น้องที่บ่กินหนูเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่น มันก็คือพี่น้องไปเห็นอยู่ในเมืองในหยังเนาะ อันนั้นคนละอย่างครับพี่น้อง อันนี้อยู่นำไร่ อยู่นำทุ่งนาเนี่ย มันสิกินคนละแบบครับ มันเป็นวิถีการกินของแต่ละหม้องเด้ บางหม้องก็กิน บางหม้องเพิ่นก็บ่กินครับ บ่ได้ซดทีแรก เทน้ำมันใส่ <laughs> อืม อืม เนี่ย คันเพิ่นเผ็ดแล้วเป็นโลดพี่น้อง อายุหลายขึ้นแล้วก็เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> หอมๆตั้งแต่ตอนคั่วเครื่องพี่น้อง แซ่บๆดีครับ เอา เรียบร้อย แซ่บๆจวดๆ ขมอำลำนะครับใส่ผัก ด่างขมหรือว่าสะเดาดิน บางหม่องเพิ่นก็เอิ้นบ่คือกัน แต่ว่าอันเดียวกัน นะครับพี่น้องว่าบ่แม่นสะเดาดินเพราะว่าพื้นที่บางพื้นที่พื้นที่ที่พี่น้องอยู่เพิ่นบ่ได้เอิ้นสะเดาดินแต่ว่า ทางบ้านบ่าวท้าวนี่ เอิ้นว่าผักด่างขม พี่น้องก็ว่าบ่แม่นด่างขม อันนี้คือสะเดาดิน <laughs> จริงๆแล้วมันอันเดียวกัน คือจังหมากผักไทรนี่ อ่าหมาก หมากผักไทรผักสะไล หรือว่ามะระขี้นกนี่อันเดียวกันพี่น้อง แต่ว่าแต่ละหม่องนี่บางพื้นที่นี่มันสิเอิ้นบ่คือกันนะครับเพิ่นก็เลยว่าเจ้าเอิ้นบ่ถูกเจ้าเอิ้นบ่แม่นนะครับมันก็เป็นวัฒนธรรมการเอิ้นชื่อของแต่ละหม่องของแต่ละบ่อนนะครับเอาขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับมื้อนี้ คั่วหนูนะครับคั่วหนูนาคั่วหนูซดน้ำเด้อพี่น้องบ่แม่นคั่วหนูแบบบ่มีน้ำคั่ว คั่วแบบซดน้ำมันจั่งแซ่บอ่าพี่น้องก็สิว่าเออคันมีน้ำนี่เขาก็เอิ้นอ่อมเขาเอิ้นแกง แต่ว่าบางหม่องมันก็บ่คือกันนี่ล่ะอีกอันนึง <laughs> เอาฝากพี่น้องนะครับสู่ผู้สู่คนนะครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับฝากพี่น้องคือเก่านะครับมักกะไลถือใจกระแชบ่าวท้าวนี่นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ